สวัสดีครับพี่น้องที่ครับพ่อใหญ่สำลี พาม่วนครับพาพี่น้องมาอยู่วัดฝั่งหมิ่นครับผม งานกินข้าวสลากวัดฝั่งหมิ่นครับตอนนี้กำลัง ถวายก๋วยสลากให้พระสงฆ์ครับทำพิธีถวายครับผมอยู่ที่วัดฝั่งหมิ่นครับ อยู่ที่วัดฝั่งหมิ่นครับ
ครับต่อไปจะ เป็นการ เป่าเจ้าพระครูนะครับ เป่าพระสงฆ์ กับพี่น้องได้สำรวมนะครับตั้งใจนะครับ อธิษฐานโดยพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังโส ภะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชานัง อุตตะสังวรัง พุทธัสสะ สุเทนะ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อนุตตรัง ปุญญาเขตัง โลกัสส
ทำพิธีนะครับถวายก๋วย
ติ
สลากนะครับอยู่ที่วัดฝั่งหมิ่นนะครับ
อิมานิเอตานิ
พี่ธานีท่านก๋วยสลากครับทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับผมพระสงฆ์กำลังทำพิธี
มะยังภันเต สะ ตานิ
ถวายก๋วยสลากนะครับอยู่ที่
สะ ปะริวารานิ
วัดฝั่งหมิ่นนะครับ
อาสุตัถาเร
พาพี่น้องมาอยู่วัดฝั่งหมิ่นครับชมประเพณีครับกินข้าวสลากครับ
อิ นิ ภิกขุสังฆัสสะ
พระสงฆ์กำลังทำพิธีครับอยู่ที่วัดฝั่งหมิ่นครับ
โอโณชยามะ สาธุโนภันเต
กำลังทำพิธีครับ
ภิกขุ สังโฆ
ถวายก๋วยสลากครับ
เอตานิ สะปะภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากังเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจา
ทำพิธีครับ
ยา
ถวายก๋วยสลากครับ
ตากานันจา อิยะชนา ที พระอารัตนัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สลากภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลาย ซึ่งตั้งไว้ณที่โน้นเหล่านั้นแก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งสลากภัตตาหาร พร้อมทั้งของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านั้น ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยแก่จิตชนทั้งหลาย มีมารดาบิดา พร้อมทั้งญาติและผู้ที่ยากเป็นต้นด้วย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุ พาพี่น้องยางรอบๆวัดครับ ประเพณีครับท่านกวยสลากครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
พระสงฆ์กำลังทำพิธี
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พระสงฆ์กำลังทำพิธีครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่วัดฟังมินครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
พระสงฆ์กำลังทำพิธีครับอยู่ที่วัดฟังมินครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
งานกินข้าวสลากครับผม
ยะเทธัมเตสังโฆชนาตุ ขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำข้าพเจ้า บัดนี้ มีทายกทายิกาผู้มีจิตศรัทธาน้อมนำมาถวาย
บรรยากาศนะครับ อยู่ที่วัด ฟังมินครับกำลังทำพิธีครับ
ซึ่งสลากภัตมาถวายเป็นสังฆทาน
ถวาย ก๋วยสลากนะครับ
อันว่าสังฆทานนี้มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่
ทำพิธีถวายก๋วยสลากนะครับ
สมเด็จพระพุทธองค์จะจำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้
อยู่ที่วัดฟังมินนะครับ
เพราะเป็นของสงฆ์ทั่วทั้งสังฆมณฑล
ทำพิธีครับถวายก๋วยสลากครับอยู่วัดฟังมินครับ
มีพระบรมอธิบายว่าให้แก่กันตามบรรดาที่มาถึง
พ่อแม่พี่น้องก็ มาครับ
บัดนี้ข้าพเจ้าจะสมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์
รอเต็มนะครับถวาย ก๋วยสลากครับผมบรรยากาศ
พระสงฆ์จะเห็นสมควรหรือไม่เห็นสมควร
ก๋วยสลากครับอยู่วัดฟังมินครับทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ
ถ้าไม่เห็นเป็นการสมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจ
ทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ
ถ้าเห็นการสมควรแล้วจงเป็นผู้นิ่งอยู่
อยู่ที่วัดฟังมินครับผม ประเพณีท่านกวยฉลากครับ
การนิ่งอยู่ของพระสงฆ์ทั้งปวงข้าพเจ้าจะเห็นได้ว่าเป็นการสมควรแล้วข้าพเจ้าจะทำการแจกของสงฆ์ต่อไปณกาลบัดนี้ อายังกัตมคาโคมหาเถระสปาปุณตี ส่วนที่หนึ่งย่อมถึงพระมหาเถระพระผู้ใหญ่ผู้อยู่เหนือข้าพเจ้า พระเสสาภาคาอัมหากังปาปุณตีส่วนที่เหลือจากพระมหาเถระแล้วย่อมถึงแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ประเพณีท่านก๋วยสลากครับ
ตลอดถึงภิกษุและสามเณรผู้มาถึง
วัดฝั่งหมิ่นครับ ทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วครับผม
การแจกของสงฆ์ เมื่อเห็นเป็นการสมควรแล้วจงให้สัจจสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมเพรียงกันเถิด
พี่น้องอย่าลืมคำมารอ ข้างล่างครับเต็มแล้วครับ
ผัดหนูเหรอ ผัดหนูใช่ไหม เนี่ยถ่ายได้จะเที่ยงคนเดียวเลยเนาะ เออ
มันห่างรอรูปรอตาเขา
แต่เที่ยง ขอดู นอนแต่เที่ยงหมาคนเดียวก็ถ่ายคนเดียวเนี่ย เร็วไหมจ๊ะ
นี่มันจะพบกับประเทศไทย ร่างอยู่ที่เก่า โทรศัพท์ นะโทรศัพท์ ร้านนะครับ รู้
ประเพณีท่านก๋วยสลากกับวัดฝั่งหมิ่นครับผมพระสงฆ์กำลังทำพิธี แจกแจกแจก แจกแจกนะครับ ว่าสิตกอยู่วัดใดครับเส้นแจกเส้นครับพระสงฆ์กำลังแจกเส้นนะครับ พาพี่น้องย่างลงข้างล่างครับ ชมบรรยากาศข้างล่างครับผม ชมบรรยากาศข้างล่างครับพ่อพี่น้องก็รอมา
ไปที่ท่านผู้ชมในการเสีย
รอถวายกลวยสลากครับพระสงฆ์กำลังทำพิธีนะครับ บรรยากาศอยู่ที่วัดฝั่งหมิ่นครับผม พระสงฆ์กำลังทำพิธีนะครับ ที่จะ ถวายกลวยสลากอยู่ที่บ้านฝั่งหมิ่นนะครับ ประเพณีท่านก๋วยสลากญาติผู้ ล่วงลับแล้วนะครับ ญาติล่วงลับแล้วนะครับ
จังหวัดตากมอบให้สำหรับน้องๆกันวันนี้นะครับที่มีความสุขนะครับมาเที่ยวงานอิ่มบุญร่วมกันกับทางวัดฝั่งหนึ่งขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
บรรยากาศนะครับอยู่ที่วัดฝั่งหมิ่นนะครับผม ประเพณีทานก๋วยสลากครับ
ผู้ใหญ่บอกโอ้ผู้ใหญ่ว่ายังไง
ประเพณีทานก๋วยสลากนะครับ ประเพณีทานก๋วยสลากนะครับ
เรา
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม
ผู้ใหญ่ว่า ครับ